เพื่อนๆวันนี้ เอาอาหารมาให้แมวจรในสวนสาธาร สวนสาธารณะ แมวจรจัดมากในสวน เราหุงข้าวใส่ปลามาให้ เดี๋ยวเรามากองให้ตามถังขยะนะเพื่อนๆ ติดตามกันได้เลยจ้า วันนี้วันเสาร์เป็นวันหยุดของอิสลามนะคะ ก็ยังมีคนมานั่งปิกนิกกันเต็มค่ะ
ยังยี่สิบห้าวะ
อุณหภูมิ อุณหภูมิ ประมาณยี่สิบองศาแดดดีแต่ว่า เย็นสบายนะเพื่อนไม่ร้อนเลย
อุณหภูมิสิบแปด
โอ้ อุณหภูมิสิบแปดค่ะวันนี้
เตียง ยี่สิบ
เที่ยงตรง <laughs> เที่ยงยี่สิบนาทีอุณหภูมิสิบแปดองศา เย็นสบายตัวแดดแรงอากาศดีมากๆเลย
ตรงนี้ก่อน นี่ตอนนี้มีข้างๆ
เราจะเอามากองให้มันเป็นจุดเป็นจุดนะเพื่อนๆเดี๋ยวแมวมันก็จะออกมากินเอง มีแมวหลายตัว เป็นยี่สิบสามสิบตัวเลยค่ะ มันก็จะคอยมาเก็บกินเศษอาหารตามถังขยะที่คนก็มาปิกนิกมากินกันนะเพื่อนๆ กองเลยกองเลย กองไว้ไอ้ เราก็จะทำบุญแบบนี้ทุกวันหยุดนะคะ สัปดาห์ละหนึ่งครั้งออกมาหุงข้าวคลุกกับปลาให้แมวค่ะ แดดดีลมแรง นี่นะคะเพื่อนๆ ตามสนามหญ้าเขาจะมีคนมาปิกนิก พาลูกๆเข้ามาออกมากินข้าวกินชากันนอกบ้านนะคะ เพราะคนแถวนี้ เขาอยู่กันแต่ในห้องในตึกอะค่ะ เขาไม่ได้อยู่บ้านเป็นหลัง ที่เขาก็ต้องเวลาวันหยุดแบบนี้เขาต้องหาเวลาว่างออกมาพาลูกเข้ามาตากแดด รับอากาศบริสุทธิ์ข้างนอกมั่ง ผ่อนคลายค่ะ อากาศดีมากมากเลยเพื่อนๆ สิบแปดองศากับแดดเที่ยงขนาดนี้ สุดๆเลยบ่ายตัว สดชื่น ในสวนนี้จะเป็นต้นไม้เยอะนะคะ ตอนเย็นตอนเช้าก็จะมีคนเดินออกกำลังกาย เต็มทุกวัน แต่ตอนนี้คนยังไม่มาเพราะว่ามันเที่ยง เที่ยงยี่สิบ คน จุดแรกเราจะมากองให้ กองไว้ตรงพื้นนะคะ มันไม่สกปรกมากนะเพราะว่า เดี๋ยว เดี๋ยวมันก็จะมากิน เดี๋ยวมันก็จะออกมากินมดแมวค่ะ กองกองไว้แบบนี้นะ เนี่ย เราก็จะไปต่อ นกก็ได้กินค่ะ นกเข้ามาแถวนี้ นกเข้านกพิราบเห็นไหม เข้ามา เราจะกองไว้เป็นจุดเป็นจุด ตอนนี้เที่ยงยี่สิบมันแมวมันยังยบนอนอยู่ใต้พุ่มไม้ ยังไม่ค่อยออก โอ้บายบายเย็นๆนะ ออกขึ้นมาเต็มมีสิบสามสิบตัว แมวจรมาค่ะ มีแต่แมวหมาไม่มี อิสลามก็ไม่ ไม่เลี้ยงหมากัน เห็นไหมเพื่อนๆต้นไม้มาเสียงนกและเจียวจ้าวเลย อากาศดีมากๆเลย สิบแปดองศา สดชื่น หายใจเต็มปอดมาก คนก็จะออกมาปิกนิกกัน บางคนก็ออกมานั่งรับแดดอุ่นๆ อากาศแบบนี้มันมีไม่บ่อยนะเพื่อน เดี๋ยวสักอีกสัปดาห์หน้าก็จะไม่ถึงสิบองศาแล้ว ก็จะ หนาวเกินกันทรมาน ถ้าไม่ถึงสิบองศานี่ก็จะทรมานแล้ว คนบางคนเขาก็จะเสิร์ฟข้าว เสิร์ฟเบียร์นี่ เสิร์ฟแป้ง เสิร์ฟชามา มานั่งปิกนิกกินกันข้างนอก เปลี่ยนบรรยากาศอะค่ะ เพราะว่า เขาอยู่แต่ในห้องสี่เหลี่ยมแคบๆ ห้องชุดคอนโดเขาก็อึดอัด ป้น ให้เป็นจุดป้น เราก็จะวางไว้ให้เป็นจุดเป็นจุดนะคะ แล้วก็ รอมันมากินเดี๋ยวมันก็มากินเอง โอเคได้ละ ต้นรอบนอกนู่นเลย
เองไหมวะ
เย็นสบายมากๆไม่ทันเองคนเดี๋ยวก็ออกมาแต่เดี๋ยว มูเขาดีนี่ช่วงนี้กลางวันก็นอนแล เขายกนอนก็แลเนี่ยมัน เจ้าเหมียวอิ่มท้องเราก็อิ่มใจ
كده كده يا ستي في ورق.
วันหยุดเราจะออกทำแบบนี้ทุกวันหยุดเลยนะเพื่อนๆบางทีว่าเช้าประมาณเจ็ดโมงเช้าเราก็จะลงมาจากใต้ ลงมาใต้ตึกข้างล่าง คอยเอาเบียร์มาให้คนเก็บขยะค่ะ คนเก็บขยะที่นี่นะเอ็นดูนะคะเป็นแรงงานที่เขาจ้างมาจาก ต่างชาติ เข้ามาทำงานเก็บขยะแล้วก็ ค่าจ้างเขาก็ได้ไม่มากแต่เป็นงานที่น่าเอ็นดูอะค่ะ แต่ตัวเขาสกปรกเขา ต้องอยู่กับขยะทั้งวัน เราก็เอ็นดูเขานะเราก็เลย แบ่งปันก็
นอนมัดตรงไหน
คน เราก็แบ่งปันก็แล้วก็แบ่งเบี้ยให้ก็บางที่ครึ่งเคดี ห้าสิบบาทนี่เขาก็กินชากับกินแป้งได้แล้วแป้งอีชา ชาหนึ่งแก้วเขาก็กินได้แล้ว ก็จะโค้งง่ายแบบนี้นะคะเพื่อนๆ
ไม่เร็ว
เออเตะตั้งขยะโนสุด ลังเผื่อนั้นเตะตั้งขยะนั้นนะขายดีตลอดเลยนะเราเปิดฝามาให้
หมดเร็ว
ไม่ฝืน ตั้งขยะในหลอบลังเผื่อน เสียงเครื่องบินดังมากเลยเพื่อน เครื่องบินที่นี่จะบินต่ำมากเลยเฉียดหลังคาตึก ถ้าเป็นบ้านเราคนก็โวยวายกันแล้วทีนี้เขาชินเขาธรรมดามาก นี่นะคะเปิ่นๆบรรยากาศ รอบๆในสวนก็กว้างอยู่นะแต่ว่า ไม่ไม่ได้กว้างมาก มันสวนที่ในกรุงเทพอันนี้มันเป็น สวนหย่อมขนาด อยู่ใน ชุมชนเล็กๆจนพอเนี่ย
ก็ปัดเร็วแล้วมั้ย เนี่ยไม่จะไปงานแล้ว ก็ปัดเร็วเลย
ไม่ปื้อ เดี๋ยวมันก็ออกมาพุ่น เราเสียให้ มันต้องใช้บนพื้นเพราะว่า ที่พื้นปูนั้นกวาดขยะไว้เกลี้ยงแล้ว ไม่อยากกองให้เขา ไม่ปืนนะไอ้แมวมันกินได้ <laughs> มันเป็นเมนูโปรดของไอ้แมวมากเลยนะเพื่อนรู้ไหมคลุกกับปลาอย่างหอมเลยนะ ข้าวต้มกับปลา ไปเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปนั่งกินเม็ดทานตะวัน กับชากันต่อ เลือกทำเลก่อนนั่งตรงไหนดี นั่งตรงไหนดีพล นั่งเก้าอี้ตรงนู้นไปนู้นลองนิดนึงดูแลดีๆ แดดมันน่าตากมากเลยเพื่อนกับอุณหภูมิสิบแปดองศากับแดดจ้าขนาดนี้โอ้ยไม่รู้อยากจะไหวเพื่อมัน เย็นได้แรงไหวตัวอย่างแรง เด็กๆก็จะออกมาเล่นกันจะฟุตบอลมั่ง วิ่งเล่นปั่นจักรยานกันบ้าง ทั้งวันจนค่ำมืดครับ คนจะยิงตอนเย็นนะจะยิงแน่นวงปิกนิกจะเต็มลาน สนามหญ้าไปหมดเลย สนามหญ้าถ้าวันศุกร์วันเสาร์จะเต็มไปด้วยขยะสักนิดนะเพื่อนๆเพราะว่า อืม มันกวาดกันไม่วาดไม่ไหวจริงๆ คนเขาก็มาใช้กันมากนะคะ พื้นที่ข้างหน้า
เอาไหม
พ่น
เนี่ย
นะ
หมูย่าหยิบไปย่าบอกข้างบน
ข้างบน
รวนไหม
ไม่ไม่รอหนังหนังตากแดดบายดีสิบแปดองศา กับแดดอุ่นๆขนาดนี้ เรามานั่งกิน
เอาหน้า
ข้าวหน้าเออเพิ่นไปล้างตานูไหมข้าวหน้า
เออ
นี่นะเปิดไฟ ใส่วิวก่อน อืม ชอบอากาศมากเลย นั่งตากแดดก่อนสักชั่วโมง เจลก่อนค่ะล้างมือฆ่าเชื้อ เพื่อความ สะอาดและปลอดภัย วันนี้ไปคลิปแค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆเดี๋ยววันหลังพาไปทำอะไรล่ะคอยติดตามด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe
Subscribe กดแชร์
และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะกดแชร์ด้วยนะเพื่อนๆวันนี้ไปก่อนนะขอบคุณจ้า
บ๊ายบาย